เตะหลายๆคนจริงๆก็เล่นอยู่ใน ดูไบด้วยอยู่อยู่ที่ ยู เอ อี ด้วยนะครับ
ซีเรียดีกว่านะครับ
นะครับอ่ะซีเรียผู้รักษาประตูนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับอิบราฮิมอาวานะครับมีหมายเลขสิบห้านะครับคาริม
จับคู่อีกครั้งนะครับ จนแหละแล้วก็ทอมเบียหลังจากที่ เคยอยู่ด้วยกันตอนชุดแชมป์อาเซียนในสิงคโปร์ครับปี สองพันยี่สิบ เอาละครับแกะกันได้หรือเปล่าทีมชาติไทยชนาทิพย์เล็งเปิดตักออกขวาได้ปก อูน้ำหนักบอลพอดิบพอดีเลยครับไปเติมทางขวามาเป็นมิเคลสันนะครับแล้วเตะทิ้งบอลหน่อยครับ
ดูครับชนาธิปเปิดตัดมาแล้วโอ้โหแหมพุ่ง
เปิดตรงนี้ออกมาแม่นนะครับให้มิเคลสัน พีระดลเล่นกับทางชนาทิพย์หนีมาแล้วฝากด้านข้าง จังหวะแทงต่อดักตัดได้ดีก็ทีมไทยเอาเราไขว้ต่อมาเอาแล้วครับเติมเกมของทางมิเคลสันมิเคลสันถึงจุดที่จะยิงยัดเข้ามาเลยโอ้โหไม่ได้จ่ายครับตรงนี้
พาตะลุยมาแล้วดูจังหวะก้าวเนี่ยโอ้โหยาวกว่านะครับแล้วยิงอัดมาที่เสาแรกเลย
ให้มาเรียวทอมเบียออกมาขวาสุดมิเคลสันเจอขวางเลยครับชิดเส้นต้องคืนกลับมา
ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับส่วนทีมไทยเนี่ยจริงๆก็มีเกมในช่วงเดือนมกราคมในฟุตบอลอาเซียนคัพมา
ลุยมาต่อครับนิโคลัสมิเคลสัน จังหวะจาก ซีเรียพอเขาตั้งเกมไม่ได้เนี่ยเขาก็เน้นนะครับ เกมรับในแดนเหมือนกัน ทีมไทยก็เลยเริ่มมาเจาะยากขึ้นแล้วครับ สุภโชคเล่นมาพีระดลแต่งบอลแรกมาเสียตรงนี้พยายามจะตามเอาคืนเหมือนกันครับทีมไทย บอลทีมไทยมาต่อครับสุภโชคออกขวามา เปิดยังไม่ได้ครับจังหวะไม่ได้ก็ไม่ฝืนนะครับมิเคลสันเล่นกับทางพีระดล เข้ามาที่สุภโชค สุภโชควนมาพีระดลช่วยทีหนึ่งฝากมามิเคลสันสถานการณ์ในงานตัวรอดหนึ่งหนึ่งออกแก่กันได้ดีครับพีระดลออกมาสายของทางวีระเทพ ใกล้ๆชนาทิพย์เล่นทางสุภชัย ชนาทิพย์ออกมาขวา ให้ทางสุภโชคต่อที่ธีรทรครับ พยายามจะหาจังหวะให้ตัวค่ายอย่างมิเคลสันได้เปิดนี่แหละครับแล้วสุดท้ายล้อกันไปล้อกันมานี่ทางซีเรียก็ ยังสกัดทิ้งไปได้นะครับ บอลทุ่มต่อมิเคลสันเล่นกับชนาทิพย์ มิเคลสันกลับครองบอลไว้คืนกลับมามิเคลสัน ชนาทิพย์เป็นมาสุภชัย ให้ขวามิเคลสันนะครับแต่ว่าในกรอบไม่มีตัวครับ มิเคลสันเลาะมาเอง ให้ชนาทิพย์ชนาทิพย์เล็งซ้ายยิงอัดตรงนี้ก็มีชั้น เปิดออกมาขวานะครับให้มิเคลสัน มิเคลสัน หนึ่งต่อหนึ่งหนีได้ครับมิเคลสันเปิดยัดเข้ามาให้สุภชัยตรงนี้ก็ไม่ได้ครับฝากมาให้กับโอมาโซมาเลย ถ้าเก็บไม่ได้เนี่ยก็เป็นบอลของทีมไทยต่อเปิดทองเบียร์มาที่มิเคลสัน คือออกขวามานิโคลัสมิเคลสัน มิเคลสันเปิดมา ขวามีรอแล้วนะครับมิเคลสันมาที่พีระดลเล่นกับทางสุพนัทไกลๆชนะทิพย์ทำชิเอาทะลุมาสวยแล้วครับผ่านเข้าก่อนนะครับบอลมาที่สุพนัทจะให้ต่อสุภชัยยังติดอยู่ มิเคลสันบางและทำได้ดีครับ ให้ทีมไทยได้บอลทุ่ม นี่ก็ธีรทร เปิดตักเข้ามาเกี่ยวบอลลงไม่ได้ยิงครับมิเคลสันแต่ก็
ซีเรีย ทำให้หลายๆครั้งที่เราพยายามจะเล่นบอลกับพื้นแล้วเจาะเข้าไปเนี่ย
ธีรทรทิ้งบอลยาวออกขวามานิโคลัสมิเคลสันเกี่ยวบอลลงสวยครับมิเคลสัน จีหนึ่งหนึ่งท้าดูเลยครับ กับทางมามัวหนีมาได้คืนกลับมาเพียโดนซัดโดดไม่เต็มบอลเท่าไหร่ครับ ไปสกัดทิ้งมาโมฮัมหมัดมามัว มิเคลสันได้เติมมิเคลสันจี้เข้าหาสับซ้ายของมิเคลสันมาอีกแล้วครับมิเคลสัน นิโคลัสมิเคลสันให้มาที่ สุพนัทเล่นกับทางฝั่งของชนาทิพย์ต่อมาเอาเสียจังหวะนิดนึงครับ แต่งตัวกันใหม่มิเคลสันพลิกหมุนกลับมาฝ่ายชนาทิพย์ เข้ามาที่ธีรทร ออกมาขวาสุดนิโคลัสมิเคลสันไหลต่อถึงเส้นหลังแล้วยัดเข้ามาตรงนี้ก็ต้องเซฟได้ครับไหลอีกทีหนึ่งหันมาเตะทิ้งไปเลยครับตรงนี้ให้ต่อมา อ่าดูกันหน่อยครับ
โอ้ขอบคุณครับเลยครับอ่ะดูครับแปะมา สุภโชคแล้วก็ ตวัดยิงตรงนี้เนี่ยเสาแรกครับจริงๆสุภชัยนี่ขอบอลเนี่ย
ออกขวามา ตอนนี้บอลทีมไทยค่อนข้างทั่วถึงทุกตำแหน่งทุกคนเลยนะครับเราเล่นทั่วสนามด้วยแทงต่อมามิเคลสันเบียดไว้ก่อนมิเคลสันต่อส้นกลับมามีเวลาให้สุพนัทหักตรงนี้แต่สุดท้ายเหมือนบอลนะ
จังหวะให้มาตรงนี้เนี่ย ดูว่า อาจจะออกไปหน่อยนะครับ
ให้ ออกขวาครับสุพนัทมาถึงทางนิโคลัสมิเคลสันมิเคลสัน เปลี่ยนจังหวะจะเปิดยังไม่ได้ครับอีกทีหนึ่งฝากชนาทิพย์ไหลขวางมาเข้าซ้ายข้างถนัดของธีรทรล็อกขวาอัดมาอ่านิโคลัสมิเคลสัน มิเคลสัน เล็งหาตัวในกรอบอยู่นะครับ เข้ามากันหมดแล้วแต่ว่าเปิดแล้วไม่ได้ครับ โดนบังคับให้สุดมาครับนิโคลัสมิเคลสันมิเคลสันเล็งเปิดลึกเข้ามาก็ยังสกัดติดทางกฤษดาแต่ว่าหม่งไปเข้าทางครับ แล้วออกด้านข้างมาให้กับทางมามุดอามาวาส มิเคลสันกระดกไปยังไม่พ้นนะครับ มา อย่างครองบอลเหนียวสุภโชคตักออกมาขวาสุดให้กับมิเคลสันครับ มิเคลสัน สับแล้วหนีมิเคลสันเข้ามาแล้วหาจังหวะ บอลทุ่มครับมิเคลสันเล่นกับชนาทิพย์ เสียบอลมาครับเล่นกับทางฝั่งของสุภโชคครับออกมาได้ครับขวาของมิเคลสันเปิดเข้ามาเลยตรงนี้ได้ยิงจิกโอ้ไม่ได้
อยู่หนึ่งประตูนะครับ
บอลเปิดมาติดทางยูเซฟเกียร์อีกทีหนึ่งความขยันของทีมไทยเอาบอลกลับมาได้ครั้งนะครับมิเคลสันเล่นกับทางสุภโชค สุภโชคไขว้แล้วคืนกลับมาธีราทรให้ต่อชนาทิพย์ บอลหลุดออกข้างไปก่อนเป็นนิโคลัสมิเคลสันนะครับ ทุ่มจากด้านข้างเข้าไป ไปที่กฤษดากาแมน ไปหวดยาวขึ้นมาก่อนเลยครับ
ซ้ายออกขวาเท่าไหร่เลยครับไปตรงตัว
ตัดกลับมาอีกทีครับ ธิติพันธ์ออกมาที่มิเคลสัน คืนมาธิติพันธ์ มิเคลสันครับ มิเคลสัน จี้กินพื้นที่เข้าไปแล้วเล็งในกรอบเปิดลูกนี้ยังลึกไม่ถึงสุพนัทแล้วซัดลูกนี้ครับ